สวัสดีครับ จากร้าน KPM Shop ครับวันนี้นำเสนอ ตู้ยิงทรายสำหรับล้อแม็กรถยนต์นะครับ อุ้ย เดินชนเครื่องกลึงอันนี้เป็นถังดักฝุ่นนะครับ ตู้ตัวนี้ลูกค้า สั่งมานะครับ มาแป้นรูมือก็เป็นขนาดใหญ่นะครับทำงานสะดวก ด้านหลังก็จะมี cam lock cam lock ตัวนี้เป็นตู้ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากถ้าเปรียบเทียบกับมือ ใหญ่นะครับ ใหญ่ ประตูครับแน่นหนาแข็งแรง กดฝุ่นอยู่แน่นอน วันนี้ลูกค้าเอาเป็นตัวปืนเล็กโม2ตัวนะครับ ถ้าเป็นตัวไปก็จะเป็นปืนใหญ่1ตัว ด้านในก็จะมีหลอดไฟ LED ถุงมือเป็นถุงมือขนาดใหญ่นะครับ มีตะแกรงวางชิ้นงานสามารถถอดออกได้นะครับ กระจกเปลี่ยนง่ายนะครับ ถอดง่ายเปลี่ยนง่าย เพราะว่าเป็นของสิ้นเปลืองครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น ฐานวางล้อแม็กกันนะครับ อันนี้เปลี่ยนชุดฐานวางล้อแล้วนะครับฐานวางล้อก็จะหมุนได้360องศาเลยนะครับหมุนฐานหมุนชุดฐานเลยนะครับ แล้วก็วางล้อก็จะหมุนล้อ ได้เลย วันนี้ไม่มีล้อตัวอย่างมาเดี๋ยว ผมจำลองเป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะก็ได้นะครับมีล้อมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ๆ ล้อมอเตอร์ไซค์นี้นะครับ เป็นขนาด ล้อมอเตอร์ไซค์18 นิ้วนะครับ เป็นล้อดีๆนะครับ เดี๋ยวหาตัวเลขก่อน นี่นะครับเป็นล้อดีๆขนาด18 นิ้ว พื้นที่ในตู้ยังเหลือเฟือเลยนะครับ ยังใหญ่อยู่ เวลาทำงานเราก็จะหมุน หมุนชิ้นงาน เราก็จะหมุนได้อุ้ยเดี๋ยว ล้อมันค่อนข้างเล็กนี่ครับหมุนได้ นี่ครับ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังโอเคอยู่ยังไม่เป็นไร <laughs> นี่นะครับหมุนได้360องศาครับผม ก็นำส่งลูกค้า นครพนมนะครับ ใช้ชื่อ Facebook ว่าคุณยกซิ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ